สวัสดีครับ อุดรธานีทีวีครับ ขอนำเสนอความฝัน ที่จะนำความร่ำรวยในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ขอเชิญสมาชิกเรา เช่าบูชา พระราหูรุ่นหนุนดวงด้วยนะครับ เพื่อเสริมดวงให้ร่ำรวยในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ขอเชิญรับรับชมได้แล้วครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับผม วันนี้เป็นวันอังคารขึ้นแปดค่ำเดือนสอง เป็นวัน ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็นวันพระนะครับ วันนี้จะขอโอกาสให้หลวงปู่นะครับ ให้ปารถปารถธรรมนะครับ เนื่องจากเป็นวันพระนะครับ แล้วก็จะได้เล่าความฝันนะครับ ถ้าปู่เมตตานะครับ ก็เล่าความฝันเพื่อให้สมาชิกช่อง YouTube นะครับ ช่องอุดรธานีทีวี แล้วก็ช่องมะลิชาแนลนะครับ ได้ได้รับชม แล้วก็ได้ฟังขอเมตตาปู่ตามอัธยาศัยครับผม
ก็ขอเจริญพร ช่องอุดรธานีทีวี แล้วก็ช่องมาริชแนล และญาติโยม แฟนช่อง ญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ชมผู้ฟังที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสดี ท่านอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็ได้กราบนิมนต์ให้ปรารภธรรม แล้วก็ให้เล่าความฝัน ให้ญาติให้โยมได้ยินได้ฟังโดยทั่วถึงกัน ก่อนอื่นที่จะเล่าความฝัน อาตมาก็ฝันดีพอสมควร ถือว่าฝันดีอยู่ แล้วก็จะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เพื่อเป็นการวิเคราะห์ เพื่อ ไม่แน่อาจจะเป็น โชควาสนาบารมีของเราก็ได้ แต่ว่าก็เป็นแค่ความฝัน เป็นธรรมดาทุกคนก็ฝันได้ ญาติโยมก็ฝันได้ อาตมาก็ฝันได้ อืม ธรรมดาเนาะ แต่ก่อนอื่น จะเล่าความฝันก็ต้องขออนุญาตนิดนึง พูดเรื่องสถานการณ์ เกี่ยวกับโควิด โควิด สิบเก้า เนาะ มารอบสองนะ มารอบสองเนี่ย
ครับผม
นี่แหละ มารอบสองแล้ว อาตมาก็ได้ยินได้ฟัง ญาติโยมลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาคุยกัน แล้วก็ได้ฟังมานิดๆหน่อยๆก็ยังไม่ได้ดูข่าวอะไรมากมายเลยตอนนี้ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยญาติโยมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง ช่วงโควิด เศรษฐกิจก็ไม่ดี ในช่วงนี้ก็ให้เราฟัง ให้ดี พินิจพิจารณาให้ดีขอให้เราได้รักษาจิตรักษาใจของเรา ให้มีสติพยายามรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง พยายามมีเมตตา ถือว่าคนเราที่เกิดมาในโลกนี้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ให้มีเมตตาให้มากๆอย่าได้ดูถูกกันในช่วงนี้ ให้เข้าอกเข้าใจต่อซึ่งกันและกัน ข่าวโควิดก็ออกมา ก็พยายามให้ระมัดระวังให้รักษาให้มีสติ ต่างคนต่างรักษาทำความสะอาดล้างมือ ล้างมือ แล้วก็ไปที่ ตามที่ได้ยินเขาพูดมานะไปที่ชุมชนหรือว่าที่ สถานที่ราชการหรือว่าที่คนเยอะๆแล้วก็ พยายามใส่แม็ก แต่ว่าอาตมาไม่ขอใส่นะตอนนี้เพราะว่า <laughs> พูดมันจะเป็นการยากอืออาอะแบบนี้นะการพูดนะขออภัย ถ้าใส่แม็กก็จะอื้อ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 อยู่นี่นะ พูดจะไม่ชัดเจนนะก็ต้องขออภัย ก็ทำตามบ้านเมืองเขาให้ทำแหละ ล้างมือล้างอะไรให้ดีๆอาหารร้อนช้อนกลางล้างมืออะไรประมาณนี้ก็ทำตามแพทย์ตามหมอเขาบอกนั่นแหละ ก็ถือว่ามีความห่วงใยต่อซึ่งกันและกัน ก็ได้ยินข่าวมา แต่ว่าก็ให้เราพินิจพิจารณาให้มีสติให้มากๆรักษาจิตรักษาใจดวงเดียวนี่แหละ รักษาจิตรักษาใจให้ดีในช่วงนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันหลบหลีกเป็นเรื่องยากแต่ก็ให้ระมัดระวังเอา ถ้ามาเป็นตนเป็นตัว เป็นตัวใหญ่เหมือนกับช้างเหมือนกับวัวเหมือนกับควายเดินเข้ามานี่ก็พอจะหลบจะหลีกอยู่หรอกน้องมันเห็นแล้วแต่ว่าอันนี้มองไม่เห็น เป็นเชื้อโรคที่มองไม่เห็น แล้วก็ต้องพยายามระมัดระวังด้วย แต่ว่าถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ก็ทรงตรัสไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกเด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำ เชื่อผลของกรรมเชื่อการกระทำของเรานี่แหละท่านทั้งหลาย อืม ยังไงก็ขอ นั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รักษาท่านทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัย ให้เราชาวพุทธหรือว่าชาวโลกทั้งหลายทั่วโลกได้ ผ่านพ้นภัยพิบัติต่างๆไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ให้บุญรักษาเทวาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้อาตมาก็ได้ยินมายังไม่ได้ดูข่าวยังไม่ได้ฟังข่าวที่ชัดเจนก็อยากจะ พูดกับญาติโยมเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะฟัง ความฝันฝันดีดี แต่ว่าก็ต้องพูดให้ได้ เวลาด้วยญาติโยมผู้ฟังได้ยินได้ฟังก็ต้องเข้าใจด้วย การที่เอาไปลง นี่ก็ต้องให้ได้เวลาด้วย ถ้าจะพูดน้อยๆก็ไม่ได้เวลาไง แต่ว่า อาตมาก็ เคยจัดการจัดงานอยู่ที่วัดนี่ ในช่วงปีใหม่ ญาติโยมมานุ่งขาวห่มขาวประพฤติวัดปฏิบัติธรรม นุ่งขาวนี่ประมาณ ปฏิบัติธรรมประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยหกสิบสี่ คน แต่ว่าปีนี้สงสัยจะไม่ได้จัดเพราะว่าอะไร ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดอะไรมากมายหรอก เพราะว่าการไปมา ของญาติของโยมในช่วงนี้อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองซะก่อน แล้วอาตมาก็กำลัง ทาสีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทาสีศาลาให้ช่างเขาทำ จะเสร็จทันไม่ทันก็ยังไม่รู้นี่ แต่ว่าก็คิดว่า น่าจะไม่มี หรือจะยังไงก็จะแจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันอีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้ฟังความฝันเด้อบัดนี้ ฟังความฝันขอให้มีโชคมีลาภเด้อญาติโยมผู้ที่ได้ยินได้ฟังขอให้มั่งมีสีสุขเด้อ ขอให้ลาภผลบุญทวีบังเกิดดีสิริมงคลมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวยได้สร้างบุญกุศลคุณงามความดีได้สร้างบารมีเด้อ สำหรับความฝัน อาตมาก็เคยพูดไปแล้วล่ะ ความฝันเนาะ อาตมาฝันว่า อาตมาได้เดินทางไปวัดวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดเก่าที่อาตมาเคยอยู่ตั้งแต่เป็นสามเณร อาตมาจำได้แต่ว่าเดินทางไปวัดนั้นไม่ได้ไปที่ไหนนะ ไปที่กุฏิ ท่านผอ
ครับผม
อาตมาไปที่กุฏิกุฏิพระสงฆ์องค์เจ้าจะเรียงเป็นแถวไปเลยนะท่านผอ
ครับ
อืมกุฏิถ้าจำไม่ผิดนะเป็นกุฏิสองชั้น เข้าใจไหม
ครับผม
อืม เป็นกุฏิสองชั้น เป็นแถวไปเลยอืม เป็นกุฏิสองชั้น เดินไปเดินไปก็ไปเห็นพระรูปมีพระอยู่อยู่นะอยู่ในกุฏิน่าจะเป็นพระหนุ่มๆนะไม่ใช่พระแก่ เข้าใจไหม
ครับผม
เดินไปเรื่อยๆก็มีกุฏิหลังหนึ่งแปลกที่สุด กุฏิชั้นที่สองเนี่ย เป็นเหมือนกับศาลพระภูมิ เป็นศาลพระภูมินะอยู่ชั้นที่สองนะ
ครับ
นี่แหละคือความฝันอาตมา อาตมาก็ไม่ได้ฝันอะไรมากมายหรอกแต่ว่าอาตมาคิดว่าฝันเป็นสิริเป็นมงคลอยู่เพราะว่าได้เห็นพระเห็นเจ้า เห็นกุฏิเพราะว่าวัดนั้นสร้างกุฏิเขาจะสร้างเป็นแถว เลย อืมสร้างเป็นแถว ถ้าจะจับใจความ ก็ไม่ได้มากมายอะไร ก็แค่ กุฏิสองชั้น แล้วก็มีพระอยู่ ที่กุฏินะเป็นพระหนุ่มๆชั้นที่สองเป็นศาลพระภูมินี่ถ้าเราจะอยากจะ จับจุดง่ายๆไม่สับสน ก็แค่ตรงนี้แหละ อืมกุฏิเดินไปเห็นกุฏิสองชั้น เรียงเป็นแถวไปเลย เดินไปเดินไปก็ มีพระหนุ่มๆอยู่อยู่กุฏิ แล้ว ก็มีศาลพระภูมิอยู่ชั้นที่สองเข้าใจไหม นี่แหละความฝันนะนะ อืม ความฝันก็หวังว่าทุกท่านทุกคนก็คงจะเข้าใจเนาะ อืมหวังว่าคงจะเข้าใจ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเป็นสิริเป็นมงคลอืม อาตมาก็ขอ ให้ท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ พิจารณาให้ดี สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากมายขออ้างอิงพระรัตนตรัยบุญกุศลคุณงามความดีใด ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ในอดีตก็ดีจนถึงปัจจุบันและในวันนี้ ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
ครับก็ขอเชิญ เช่าบูชา พระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวงนะครับ แล้วก็ได้ท้าวเวสสุวรรณอีก หนึ่งองค์นะครับ รวมเป็นสององค์นะครับ ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ติดต่อมาที่ไลน์นะครับของ อุดรธานีทีวีนะครับ C H A N C H A I เก้า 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 สอง ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ จะได้รับพระราหูแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณสององค์นะครับ แล้วก็ อุดรธานีจะจะแถมเลขมงคลเพื่อรวยในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ